ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันในเกม GTA Online กับ part ที่ ยี่สิบสอง กันแล้วครับ คุณผู้ชม ครับ คุณผู้ชมก็ในสัปดาห์นี้นะ ทาง Rockstar นะครับเขามีลดราคานะครับ ของที่น่าสนใจนะ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ผมก็เลยคิดว่าในสัปดาห์นี้เนี่ย เราจะต้องมาเสียเงินกันสักนิดนึงอะนะ ครับ ก็ที่น่าสนใจที่สุดนะ ที่ผมเล็งเอาไว้เลยนะครับ ก็คืออู่ซ่อมรถนะ ซึ่งมันเป็นธุรกิจใหม่นะครับ ที่เข้ามาในเกม GTA Online นะ แล้วก็ถึงตอนนี้เนี่ยผมก็ยังไม่ได้ซื้อสักทีนะ ก็ใน part นี้ในเมื่อมันลดราคาใช่ไหมมันก็ถึงเวลาที่เราจะต้องมาเปิดอู่ซ่อมรถกันสักทีนะครับ แล้วก็จะแอบให้ดูอะไรนิดนึงนะ พอดีไปแอบซื้อรถมาครับ กำลังเห่อเลยครับ คันนี้ครับ เป็นเจ้า อาร์ ที สามพัน นะ แต่งมาซะเรียบร้อยเลยนะครับ สวยไหม ก็ใช้ได้เลยนะ แรงด้วยนะครับ มันเปิดประทุนได้ด้วยนะ เออ ก็สวยดีครับ สีแดงจี๊ดจ๊าด แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราจะมาซื้อธุรกิจใหม่กันดีกว่าครับ ก็เหมือนเดิมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาครับ จากนั้นไปที่อินเทอร์เน็ตครับ แล้วก็เลือก Money and Service นะ แล้วก็ไปที่ Maze Bank ครับ กดเข้าไป แล้วเราไปเลือก Auto Shop ครับ มันก็จะปรากฏธุรกิจใหม่ขึ้นมานะ ห้า จุดนะครับ ก็พอเรากดเข้าไปเนี่ย เราก็จะเห็นนะครับว่าในสัปดาห์นี้เนี่ย มันลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคุณผู้ชม เห็นไหม ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะ สำหรับผมเนี่ยที่ยังไม่ได้ซื้อนะครับ ก็โอเค มันก็ถูกดีครับ เราจะเลือกตรงไหนดีนะ ซึ่งแต่ละที่เนี่ยมันก็จะเหมือนกันนะคุณผู้ชม มันก็จะแตกต่างกันที่จุดที่ตั้งแค่นั้นเองนะ งั้นผมก็จะเลือกเอาล่างๆหน่อยแล้วกันนะ เพราะว่าด้านบนเนี่ย ธุรกิจเรามันเยอะแล้วไง ผมก็จะเลือกอันนี้นะ จากราคาเต็มนะ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นนะ มันจะเหลือ หนึ่งล้านสี่แสนดอลลาร์ครับ ในสัปดาห์นี้นะ ก็จัดเลยครับ พอกดเข้ามานะครับ ก็จะมีสไตล์ให้เลือกนะ ก็ที่เขาให้มาเนี่ยมันจะเป็นแบบเรียบๆนะ ถ้าเกิดเราอยากจะตกแต่งเนี่ย ก็ต้องเสียเงินเพิ่มนะครับก็ลองดูแล้วกันนะว่าชอบแบบไหนนะ อืม ก็ผมก็ยังมีเงินเยอะอยู่นะ ก็สิบเจ็ดล้านนะ ก็เหลือๆเนาะ เอาแบบไหนดีอะ เอาแบบนี้ดีกว่าครับ มีโปสเตอร์ด้วยนะ บวกสามแสนเลยเหรอ ก็โอเค ต่อมาจะเป็นเฉดสีครับ ก็จะมีสีเหลือง สีขาว ดำ แดง เหลือง ส้ม เขียว โอ้โห เยอะแยะมากมาย ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนชอบสีเขียวนะ แต่ว่าถ้าให้มาแต่งอู่ซ่อมรถเป็นสีเขียวมันก็แปลกๆเนาะ ผมว่าเป็นสีดำแล้วกันนะ บวกไปแสนแปดครับ ต่อมาจะเป็นสัญลักษณ์ของอู่รถเรานะ ก็จะมีหลายแบบ เป็น Custom Auto Garage นะ ผมว่าสีดำนี่แล้วกันนะ สวยดี หกเก้า ครับ คำสั่งต่อมานะครับ จะเป็นผู้ช่วยเรานะ staff นะครับ ก็คำอธิบายนะ เขาก็จะบอกว่าเวลาที่เรายุ่งๆนะครับ ไม่มีเวลานะ เราก็สามารถจ้าง staff เนี่ยไปส่งของแทนเราได้นะครับ ไปน่าจะหมายถึงส่งรถนะ อืม ก็คนหนึ่งเนี่ยเกือบสี่แสนครับ ถ้าสองคนเนี่ยเจ็ดแสนเจ็ดนะครับ โอเคครับ ผมไม่จ้างแล้วกันนะ เราสามารถเลือกจุดเกิดได้นะครับ ที่นี่นะ ก็บวกไปแล้วกัน ส่วนอันสุดท้ายนะ เป็น car lift นะครับ ก็โอ้โห บวกไปเก้าแสนเก้าเลยเหรอ รวมกับห้องนอนด้วยนะ ก็คือมันจะเป็นที่ให้เราเนี่ยสามารถซ่อมรถนะครับ ได้ทีละสองคันนะ อืม ก็ถ้าถามผม ผมว่ามันก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ โอเค งั้นเราก็จะซื้อไปสองล้านสองพอแล้วกันนะ ประมาณนี้ ก็พอเรากดไปแล้วนะครับ ก็จะสรุปรายการให้เรานะ ก็จะมีลายนี้นะ เป็นสีดำนะครับ มีโลโก้ด้วย ส่วนพนักงานเนี่ยผมไม่เอานะ แล้วก็ car lift เนี่ยผมก็ไม่เอาด้วยครับ แต่ว่าเอาห้องนอนนะครับ จะได้ไว้เป็นจุดเกิดนะ ก็ราคารวม สองล้านสองแสนห้าหมื่นสองพันห้าร้อย นะ ก็กดซื้อไปเลยครับ ได้เวลาเสียเงินสักทีนะ โอเคครับ จากนั้นเราจะ set waypoint ครับ เรียบร้อย เสียตังค์ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยผมจะขอดูพวกของลดราคาในสัปดาห์นี้ก่อนนะ ว่ามันมีอะไรลดบ้างนะครับ ไหนมาดูซิ นี่ครับ มีดิงก้าเจสเตอร์นะ อาร์ อาร์ นะครับ จากหนึ่งล้านห้านะ เกือบเกือบ แล้วก็เป็นเฟอร์รารี่นะคันนี้ โอ้โห ลดเยอะอยู่ครับ จากสามล้านสี่เนี่ย เหลือสองล้านเท่านั้นเองนะ ก็น่าโดนมาก แล้วก็มีคลีเกอร์ครับ จากสองล้านแปดครับคุณผู้ชม เหลือล้านเจ็ด อีเมอร์รัสครับ จากสองล้านเจ็ดนะ เหลือหนึ่งล้านหกแสนเท่านั้นเองครับ โอ้ลดเยอะนะเนี่ย ไอ้พวกรถแรงๆอะนะ แต่ว่ามันเป็นรถเก่าแล้วแหละ เกาะนี้น่าจะหมดครับ แล้วก็ขอดูวาสต็อกหน่อย วาสต็อกนี่มีรถนี่ด้วยครับคุณผู้ชม เป็นเรือติดอาวุธนะ จากเกือบสองล้านนะครับ เหลือล้านหนึ่งเท่านั้นเอง ก็มันไม่ค่อยใช่ของจำเป็นเท่าไหร่นะ มีรถเครื่องบินด้วยครับ จากห้าล้านนะ เหลือสามล้านหนึ่ง ใครเงินเหลือก็จัดเลยนะครับ ผมก็เหลือแหละ แต่ไม่เอาอะ มันไม่ใช่จำเป็นนะ มาครับ เราจะไปเดินทางไปที่อู่ซ่อมรถกันดีกว่าครับ ไปกับรถคันใหม่สวยๆ มันเปิดประทุนได้ด้วยนะคุณผู้ชม นี่มันมืดแล้ว เปิดประทุนซะหน่อย รับลมนะ ถ้าเป็นเมืองไทยนี่ไม่ค่อยได้ครับ ยุงกัดครับ ก็เท่าที่ดูจากในแผนที่เนี่ยก็ไม่ไกลเลยนะ เพราะว่าผมซื้อไว้ด้านล่างนะครับ มันก็อยู่ห่างจาก แอล เอส Car Meet นะ ตรงนี้ แอล เอส Car Meet ก็นิดเดียวเองครับ โอเค ก็ไปเลยครับ กับรถคันใหม่เปิดประทุนด้วย ก็แรงใช้ได้เลยแหละ แรงมากด้วยแหละ อืม ฟังจากเสียงสิ สุดยอด โอเคครับ ก็อยู่ด้านหน้านี่เองนะ ไม่ไกลมาก แต่ว่าเราวิ่งผิดเลนหรือเปล่าเนี่ย ไม่เป็นไร รถน้อยนะ ตรงนี้ใช่ไหม อู่ซ่อมรถถึงแล้วครับคุณผู้ชม นี่ Auto Body Shop นะ แล้วเข้าไงอ่ะ อ้าว เข้าไม่ได้เหรอ หรือว่าเราต้องเดินขึ้นไป ไม่รู้ อ๋อนี่ครับคุณผู้ชมทางเข้าอยู่นี่นะ โอเคครับ
Idiot, and I left at rush hour.
มาแล้ว ก็ไม่เห็นมีใครอยู่เลยนะอืม มีประแจหล่นอยู่ด้วย ไม่มีใครอยู่เลยเหรอ ตรงนี้มีนี่ด้วยครับคุณผู้ชมน่าจะเป็นกระดานนะ เอาไว้รับ quest แน่เลย อ้าวมาแล้ว ใครก็ไม่รู้สองคน ดีเจพา กุ้ง
This a do. Shit, this a do.
พากุ้งมาด้วยครับ
I could do my thing in here.
Come on, let's go and take care of this bitch.
ก็เท่าที่ดูเนี่ยเขาเหมือนจะเป็นแฟนกันนะ ดีเจพากุ้งกับคุณผู้หญิงผิวสีคน
Let's get a look at it.
นี้
You were with Mimi, right?
Special occasions is what I got right here in my pants.
นี่ครับคุณผู้ชม นี่คืออู่ซ่อมรถของเรานะ อืม ก็ไม่มีใครอยู่เลยนะ เดี๋ยวขอวิ่งไปดูข้างล่างแป๊บ ไปแล้วเหรอดีเจพากุ้ง ไปแล้วครับดีเจพากุ้งกับแฟนครับ ตรงนี้คืออะไร เดี๋ยวขอสำรวจก่อนนะ ผมก็ยังไม่ได้ไปดูที่ไหนมาเลยนะครับ อันนี้จะเป็นการมั่วๆของเรานะ นี่เหมือนจะเป็นที่เก็บของแค่นั้นนะ ก็มันมีรถเก่าๆอยู่คันหนึ่งครับตรงนี้ อืม สำรวจแป๊บ ก็สวยดีนะ ตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าเราสามารถจอดรถได้ด้วยครับ อาจจะเอามาซ่อมแล้วมั้ง น่าจะเป็นโรงซ่อมรถนะ ตรงนี้กว้างอยู่ครับ ก็โอเค ตรงนี้อะไร ตรงนี้วิทยุ แล้วก็ตรงนี้มันยังเข้าไม่ได้แฮะ ส่วนด้านบนเนี่ยมันจะเป็นที่รับ quest นะครับ ตรงนี้นะ กระดานเนี่ยนะ อืม แล้วก็มีห้องแยกด้วย ในนี้ก็จะเป็นห้องอะไรไม่รู้ อ๋อ ดูกล้องวงจรปิดได้นะตรงนี้ นี่ไง ก็สามารถดูกล้องวงจรปิดได้ครับ ไม่รู้มีกี่ตัว แล้วก็ดูด้านนอกได้ด้วยครับ นี่ อืม ก็หมดแล้ว ตรงนี้เป็นห้องควบคุมนี่เองครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้น่าจะเป็นห้องนอนปะ ไม่ใช่แฮะ เป็นห้องเก็บของ อ้าว แล้วห้องนอนไม่เห็นมีเลยนะ เออ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ไม่รู้ซื้อมาแล้วมันอยู่ตรงไหนครับ หรือว่าอาจจะต้องทำ quest ก่อนหรือเปล่า ไหนๆก็มาแล้วก็เอาเลยแล้วกันนะ ไปดูซิว่ามี quest อะไรให้เราทำบ้างครับ เป็น quest setup ครับ จัดไปครับ ขึ้นรถสุดหรู ก็ไปกันเลยครับ คือการแต่งตัวของเรากับรถเนี่ยมันไม่เข้ากันเลยนะ อืม คือแต่งตัวเป็นนายช่างใหญ่นะ แต่ว่ารถนี่โอ้โห อย่างแรง เดี๋ยวนะ สถานีตำรวจนี่อีกแล้วเหรอ ที่เราชอบมาปล้นรถอะนะ อืม เอาละสิ เดี๋ยวปิดไฟก่อน โอ้โห มีตำรวจอยู่เต็มเลยครับ เข้าไปนี่จะโดนไหมเนี่ยโอ้โหของหนัก คือให้เรามาเอาคันไหนครับ คันที่อยู่ด้านในครับคุณผู้ชมสีเหลืองเห็นไหม ตายแล้ว ก็มาขนาดนี้ก็คือต้องบวกแล้วใช่ไหมต้องไปเอารถสีเหลืองนะครับที่อยู่ในโรงรถนะแล้วก็ตำรวจเป็นร้อยเลยครับ งั้นเอาปืนยิงระเบิดเอาเลยแล้วกันนะ เอาเลยละกันครับ โดนไหมโดน เปิดฉากครับ โดน เอาละครับ มาทั้งกองทัพครับ มากันทั้งกองทัพครับตำรวจ ก็ไม่แปลกนะเพราะว่านี่มันสถานีตำรวจนะคุณผู้ชม โอ้โหโอ้โห เป็นล้านเป็นเป็นล้านครับ โหเยอะมากครับเอาตรงนี้ก่อน ตำรวจเหรอครับ ก็พฤติกรรมพวกนี้ให้มันอยู่แค่ในเกมนะถึงว่าผมจะเมามันไปตั้งนิดหนึ่งครับแต่ว่า ก็อย่าไปทำตามกันนะจ๊ะ ไปแล้วครับ เดี๋ยวเราต้องเอารถคันนั้นให้เร็วที่สุดครับโอ้เยอะเยอะเยอะมาก เอากระสุนหมดก็ร่วงเลยครับ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้โอเคถึงรถแล้วครับเติมเกาะก่อน เราจะซิ่งกันเลยครับคือมันมาไม่หมดครับคุณผู้ชมมาตลอดเลยครับเราต้องรีบแล้วแหละเราต้องรีบแล้วแหละเราต้องรีบโอ้ยโดนดักโดนดัก
Hey, I see you.
นี่ยิ่งกว่าฟา สอีกแล้วโอ้โหระ
The track in my car just told me it's on the move.
ห่ำมาก
Not bad, y'all.
ก็ขึ้น ทางด่วนก่อนแล้วกัน
Looks like me and Kay gonna make you rich after all.
ไปครับ
I'll see you back at the shop. Right after you lose the cops.
ไปครับ ต้องหนีตำรวจก่อนครับตอนนี้โอ้โหเป็นล้านเลยครับ โหแต่ออดี้นี่สวยใช้ได้นะสีเหลืองนี่ออดี้นะเนี่ยอืม ก่อนก่อนอื่นเราต้องหลบตำรวจก่อนครับให้ดาวมันหายก่อนนะ ภารกิจอะไรเนี่ยมาถึงก็โอ้โหอย่างยาก เฮ้ยตรงนู้นตรงนู้น ข้างหน้าข้างหน้า อุโมงค์ครับ ต้องขึ้นแล้วอุโมงค์รถไฟนี่เออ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 เกือบความ โอ้ตามมาด้วยเหรอ ตามมาก็เอา ซี โฟร์ ไปดีครับล่วงครับ คอปเตอร์เหรอไม่ได้กินหรอก เข้ามาในนี้น่าจะโอเคอยู่นะไม่มีใครตามแล้วเดี๋ยวเตรียมปืนก่อน เผื่อฉุกเฉิน ปิดไฟด้วย ได้ออดี้มาครับคุณผู้ชมสีเหลือง สวยงาม อันนี้จะเป็นภารกิจ set up นะอืม พอเขาให้ทำก็ต้องทำนะเดี๋ยวรอดาวหายก่อนครับ เดี๋ยวออกไปแล้วเจอตำรวจจะยุ่งเดี๋ยวเติมขนมนมเนยก่อนครับ ใช้เกาะเปลืองมากครับ อืม รถเปิดเลื่อนด้วย กระโปรงหน้าเปิดเล็กน้อย ก็ไม่เป็นไรมั้ง เดี๋ยวค่อยไปซ่อมโอเคเรียบร้อยแล้วครับ ต่อมาก็คือเอารถไปส่งแค่นั้นใช่ไหม ก็ไม่น่ายากเท่าไหร่ มันเป็นภารกิจ set up อะนะ ก็ไม่รู้อะ เราอาจจะยังเปิดอู่รถไม่ได้นะครับ ต้องทำภารกิจพวกนี้ก่อน โอ้โห แต่ว่าขับยากมากนะคันนี้ มันอาจจะยังเป็นรถที่ไม่ได้แต่งเท่าไหร่ หรือว่าแต่งแล้ว ดูจากสีนี่มันเหมือนแต่งแล้วนะ แต่ก็มันขับยากๆ เลี้ยวยากๆนะ มันเลี้ยวยากๆแปลกๆ หลบหน่อยครับ รีบครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับ ดริฟต์ งอ ใช้ได้
Do we got a
ก็ข้างหน้านี่อยู่ไม่ไกลแล้ว อีกนิดเดียวก็ถึงแล้ว ทางตรงนี่ดีมากนะคันนี้ แต่ว่าทางเลี้ยวนี่ไม่ไหวนะ โอเคครับ ถึงแล้ว ก็ขับเข้าไปเลยครับ
That car gets me wet.
เรียบร้อยครับ เอารถมาแล้วครับ
Baby, your car's here.
ดีเจภาคกุ้ง
Y'all did good. Come on up.
อ๋อ ตรงนี้มีคอมพิวเตอร์ด้วยเหรอ นี่แฟนคุณภาคกุ้งนะ เขามาเป็นลูกน้องเราแล้วครับ
Peace.
โอเค ใช้ได้ แต่ว่าบอกผมทีว่าห้องนอนมันอยู่ตรงไหน แล้วก็รถตรงนี้หายไปแล้วนะ เออ เฮ้ย มีเครื่องเล่นเกมด้วยครับคุณผู้ชม เกมขับรถเหรอ เอาซะหน่อยดิ เล่นเกมสักนิดหนึ่งนะ ไหนๆก็มาแล้วครับ โอ้โห มีเกมขับรถด้วย นี่มันเกมขับรถในตำนานเลยใช่ไหม ตอนเด็กๆเคยเล่นนะ ไหนมาดูดิ ภาพมันยังเป็นแบบแปดบิตหน่อยนะ มาครับ เล่นไง ก็กด กด enter ป่ะ ก็มาลุยกันเลยครับ มากับน้องหมาครับ รถสีชมพูจัดดิครับ เรากดอะไรมั่งอะ กด A กับ D เลี้ยว โอเคครับ ก็กดชิปนี่คือเบรก โอ้ย ชนคนโทษ จบเลยเหรอ อ๋อ ยังไม่จบ กด Control ในตัดครับ โอเค มา เฮ้ย มีรถ มีรถ ไม่ได้กินพี่หรอก โดนไหมน่ะเมื่อกี้ โอ้โห ขับยากมาก ตรงนี้หลบครับ หลบ สีเหลืองนี่ โอ้โห ปาดหน้า ปาดหน้า อะไรกันเนี่ย มี checkpoint อ๋อ checkpoint นี่จะเติมเวลาให้ ไอ้คันสีเหลืองนี่ ต้องแซงมัน แซงมัน เรียบร้อย มันปาดหน้าเราครับไอ้สีเหลืองเมื่อกี้ แซงไปครับ ขับยากมากครับ เฮ้ย ตรงนี้รถกระบะ ปึ๊บ ได้อยู่ checkpoint แล้ว โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะ คือมันเล่นไม่จบอะ ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่จอดรถนะครับ อืม ก็ประมาณนี้นะ มีเครื่องเล่นเกม มีที่จอดรถ แล้วก็นี่ครับ รถสีเหลืองที่เราไปขโมยนะ มันเข้าไปอยู่ในนี้แล้วครับคุณผู้ชม อ๋อ แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องนอนนี่ไงครับ มาแล้วครับ ห้องนอน หาตั้งนานนะ โอ้โห มีปืนด้วยแหละห้องนอน มีเครื่องดื่มด้วย เอาสักกึ๊บสิ คือเราต้องไปทำภารกิจก่อนนี่เองครับ เขาถึงจะให้เราเนี่ยเกิดที่นี่ได้นะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ part นี้นะ พาคุณผู้ชมมาซื้ออู่ซ่อมรถนะครับ ผมก็เพิ่งมาซื้อเหมือนกันนะ ก็พร้อมๆกันเลยครับ ได้ดูไปด้วยกันเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวว่างๆเนี่ยจะลองมาทำภารกิจบนป้ายกระดานขาวดูแล้วกันนะ สำหรับ part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะ แล้วไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย งีบแป๊บง่วง